ทัพช้างศึกทีมชาติไทยทรงดีอยู่แต่แพ้ซีเรีย หนึ่งสาม เห็นชัดมาตรฐานยังตามหลังเอเชีย จบไม่คมพร้อมความผิดพลาดเอง ขณะที่ชนาธิปธีราทรสุพนัทมาตรฐานสูง มิเคลสันดูดีส่วนปฏิวัติฝันร้าย เกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มควันหลงศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทย เจอกับทีมชาติซีเรียกันหน่อย แต่ช่วงแรกนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ไปพูดถึงเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก เจอกับทีมชาติซีเรียอันดับที่ เก้าสิบ ของโลกกันหน่อยนะครับ เกมนี้แข่งขันกันที่ประเทศ ยู เอ อี ก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นนะครับ ต้องยอมรับว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยมาด้วยการจัดการที่ดีนะ ทั้งเรื่องของในสนามและนอกสนาม รวมไปถึงตัวผู้เล่นชุดนี้เนี่ยแฟนบอลหลายคนก็เรียกได้ว่าคาดหวังได้ เพราะแต่ละคนฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งมาโน่โพกิ้งเนี่ยก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูปฏิวัติคำไหมวันนี้ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แนวรับมีมาเนลทอม กฤษดากาแมน แบ็คขวามิเคลสัน แบ็คซ้ายธีรทร ตรงกลางเนี่ยเป็นพีรดลจับคู่กับวิรเทพ แนวรุกชนาธิปสุประโชค สุพนัทและก็สุประชัยใจเด็ด โอ้โหมาเต็ม และเกมที่เกิดทีมชาติไทยชนะ มาดามแป้งประกาศอัดฉีดคนละ ห้าหมื่น หรือตกตกรวมแล้วหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ส่วนซีเรียแน่นอนถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังจะตกลงไปนะครับ แต่เขาก็นำมาโดยศูนย์หน้า ตัวเก๋าอย่างโอมาคาบิน รวมไปถึงถ้าเกิดไปดูซีเรียถึงแม้จะอุ่นเครื่องแพ้มาหลายเกมเนี่ย แต่ทีมที่เขาอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยเป็นทีมชื่อดังนะอย่างแอลจีเรียเวเนซุเอลานะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาทซีเรียไม่ได้ แต่ต้องยอมรับว่าเกมนี้เซอร์ไพรส์อย่างมาก เริ่มเกมมาทีมชาติไทยเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีกว่านะครับ จังหวะครองบอลจังหวะการเล่นเกมรุก เล่นไปประมาณ เจ็ด นาทีเนี่ยทีมชาติไทยมีโอกาสได้ลุ้นทำประตู สอง ครั้งนะครับ ลูกแรกเนี่ยพี่เจชนาธิปตักบอลเข้าเขตโทษ ให้นิโคลัสมิเคลสันเนี่ย หลุดมาหม่งเข้าไปแต่ปฏิเซฟอิบราฮิมเอามา หลังจากนั้นครับมิเคลสันอีกแล้วครับพาบอลเข้าเขตโทษก่อนตัดสินใจยิงเต็มข้อ แต่ก็ติดเซฟครับ คือช้างศึกชุดใหญ่เนี่ยเริ่มต้นเกมได้คึกคักมากๆ หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็มีโอกาสอีกนะครับ นาที สิบแปด พี่เจชนาธิปจ่ายบอลให้สุพนัท สุพนัทล็อกเข้าขวาก่อนยิงหักเสาแรก หลุดกรอบออกไปนิดเดียว คือเล่นไป ยี่สิบ นาทีเนี่ยต้องบอกว่าโหไทยดีกว่ามากเลย ครองบอลบุกจังหวะเล่นกันค่อนข้างไว มีบอลแบบ surprise play ของพี่เจชนาธิปทะลุช่อง ลูกของสุพนัทตัดในสุภโชคไปสุดเส้น สุภชัยวิ่งแล้วก็มิเคลสันเนี่ย โอ้เปิดมาดีมากแล้วก็ฝั่งซ้ายอย่างพี่อุ้มธีราทรนะครับ แต่เล่นไปเล่นมาพอมันยิงไม่ได้เนี่ยมันก็มีสัญญาณเตือนนะครับซีเรียนาทียี่สิบเอ็ดเนี่ยเกือบได้ประตูจากจังหวะของโอมาวาโซมานะครับยิงแต่ไม่เต็มข้อหลุดเสาออกไปนิดเดียวเองหลังจากนั้นไทยเราเล่นดีอยู่ สักพักหนึ่งแต่ก็เรียกได้ว่าความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับลูกนี้ปฏิวัติคำไหมโอ้โหต้องยอมแล้วว่าพลาดเต็มๆจ่ายบอลหน้าเขตโทษตัวเองไปเข้าเท้าโอมาคาบินที่ดักบอลไว้แล้วก็จ่ายให้โอมาอัลโซมาซัดเต็มข้อเข้าไปให้ซีเรียนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับลูกนี้ต้องยอมแล้วว่าซีเรียดักบอลได้ดีแล้วก็ปฏิวัติคำไหมพลาดอย่างเห็นได้ชัดนะครับดูเหมือนว่าการได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในนามทีมชาติไทยเกมแรกเขาแลดูเก่งๆเหมือนกันไม่เหมือนตอนที่เล่นในไทยลีกเลยนะครับเรียกได้ว่าพลาดอย่างน่าเสียดายหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ครองบอลบุกดีกว่าชัดเจนครับโอกาสเยอะสุดท้ายก็ได้ประตูตีเสมอครับลูกนี้ต้องชมเลยพี่อุ้มธีราทรเปิดแล้วก็เป็นน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตาหม่งเข้าไป ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคือหลังจากโดนยิงปุ๊บมาโน่มีการปรับเปลี่ยนแท็กติกนะเอาสุภโชคกลับมายืนฝั่งซ้ายตามที่ถนัดแล้วก็สุพนัทโยกไปฝั่งขวา ก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่าเอาสุภโชคยืนฝั่งขวาสุพนัทยืนฝั่งซ้ายเนี่ยมันเหมือนจะแลติดติดขัดขัดไงไม่รู้นะไม่ไหลลื่นไม่ธรรมชาติเท่าไหร่แต่พอสลับปุ๊บเออได้ประตูเลยแล้วต้องชมลูกนี้บุรีรัมย์คอนเน็กชั่นนะครับ ก็ครึ่งแรกดูดีกว่าตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งการครองบอลไทยเราครองบอลไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสยิงสิบเอ็ดครั้งซีเรียโอกาสยิงน่าจะสี่ครั้งเองมั้ง แต่สุดท้ายครับต้องยอมรับว่านี่คือมาตรฐานเอเชียครับโอกาสเขาไม่เยอะแต่เขาทำได้ส่วนเราดูดีแล้วครึ่งหลังกลับมาทีมชาติไทยก็ดูดีกว่าคุณผู้ชม จังหวะการจ่ายบอลทำอะไรได้ดีหมดแต่จังหวะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหมปัญหาของทีมชาติไทยเราเนี่ยคือถ้าเป็นวันเนี้ยเราเล่นแบบเนี้ยในระดับอาเซียนเนี่ยเรายิงกระจุยกระจายแต่พอมาสู้กับระดับเอเชียเนี่ยนี่คือมาตรฐานที่เรายังห่างคือเรื่องของการจบสกอร์ครับ โอกาสเยอะมากครึ่งหลังกลับมาก็โอกาสยิงเยอะแต่ก็จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมและต้องยอมรับนี่คือคำว่ามาตรฐานเอเชียนะครับซีเรียใช้จังหวะไม่กี่จังหวะลูกนี้เนี่ยก็โอ้โหจุดโทษก็ดูจากภาพเนี่ยมันก็ จุดโทษก็ถือว่าง่ายไปแต่สุดท้ายมันไม่มี วี เอ อาร์ นะครับแล้วผู้ตัดสินก็ชี้เป็นจุดโทษ ก็เรียบร้อยครับ ก็เป็นทางฝั่งโอมาคาราบินนะครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปอยู่ๆซีเรียก็ได้ประตู สองหนึ่ง เฉยเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราขึ้นไปข้างหน้าทำดีหมดทุกอย่างต่อบอลคลองบอลการเล่นร่วมกันแต่สุดท้ายจังหวะจบสกอร์ไม่ได้พอโดนสวนตูมเดียวก็เรียบร้อย สองหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีโอกาสอีกนะครับสุพนัทยิงติดเซฟแล้วโอกาสทองสุดๆลูกนี้เนี่ยมิเคลสันครับเปิดให้ ไปที่เสาสองและเป็นปฐมพล ได้จับบอลยิงโล่งๆจอๆยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูอย่างอาเมดมาดาเนียนะครับ ไม่น่าเสียดายมากลูกนี้ถ้าเกิดยิงเข้าไปโมเมนตัมมันเปลี่ยนพอไม่ได้ สองสอง ซีเรียโต้กลับหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนมันยุบไปเองอย่างที่บอกว่ารูปเกมดีกว่าก็จริงแต่พอเล่นไปมันยิงไม่ได้อะมันก็เริ่มยุบและซีเรียก็ได้ลูกที่สามลูกนี้โมฮัมเหม็ดยิงเข้าไปโอ้โหแล้วก็จบเกมเป็นซีเรียชนะไทยสามต่อหนึ่งเอาพูดตามตรงเป็นเกมที่ถ้าดูรูปเกมไม่ดูสกอร์นะทีมชาติไทยก็ดูดีนะผมว่ารูปเกมวิธีการแต่นี่แหละครับอย่างที่บอกว่ามันคือมาตรฐานระดับเอเชีย พอเราพลาดจังหวะเล็กๆน้อยๆเราโดนลงโทษหมดนะครับและยิ่งเราไม่เฉียบคมเนี่ยเราก็เสร็จเลยน่าเสียดายจริงๆนะก็ต้องไปปรับต้องไปแก้กันต่อไปนะครับเกมนี้ก็ทำให้เราตาสว่างแล้วว่าทีมชาติไทยของเรา ถ้าไปจะไปต่อกรสู้กับเอเชียต้องดีกว่านี้นะครับเป็นการบ้านที่มาโน่โพกิ้งต้องไปแก้เลย ไปพูดถึงฟอร์มการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนกันหน่อยนะครับ โอ้โหวันนี้เนี่ย ปฏิวัติคำไหมเป็นวันที่ฝันร้ายมากๆเลยนะครับกับการลงเป็นตัวจริงเห็นได้ชัดว่าพอพลาดลูกแรกไปความมั่นใจหายแล้วก็เริ่มจะกดดันสุดท้ายก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เขาประเดิมไม่สวยสำหรับปฏิวัติคำใหม่นะครับ เชื่อว่าเกมหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะเพราะปฏิวัติได้โอกาสแต่ก็เรียกได้ว่ามีความผิดพลาดก็ต้องดูว่าจะเป็นใครสมพรยศหรือกำพลแต่ก็น่าเสียดายนะจริงๆเขาฟอร์มดีในบอล ในบอลลีกแหละแต่อย่างที่ว่าพอมาเล่นทีมชาติเนี่ยความกดดันความตื่นสนามมันมีครับความกดดันมันเยอะกว่าสโมสรอยู่แล้วแล้วก็เรียกได้ว่า พลาดไปอ่ะก็สู้กันต่อไปปฏิวัติ ขณะที่แนวรับ มาเนลทอมกับกฤษดากาแมนก็มีช่วงท้ายเกมที่แสดงเห็นเหมือนกันนะว่าพอมันเจอลูกใหญ่ลูกบูเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกัน มิเคลสันผมว่าโอเคนะหวือหวาดีนะในเกมนี้เนี่ยเขาคือมาจากยุโรปอะจังหวะการเติมเกมจังหวะอะไรแลดู smooth เฮ้ยผมว่าเขายืนแบ็คขวาตัวจริงได้สบายๆเลยนะมีจังหวะหลากหลายอยู่อะเริ่มครึ่งแรกมีโอกาสลุ้นเข้าไปยิงหลายต่อหลายครั้งเลย ส่วนอุ้มธีราทรมาตรฐานยังคงสูงนะครับเล่นตรงไหนก็ได้ตรงกลางก็ดีแบ็คก็ได้แต่วันนี้เขาก็ช่วยได้เต็มที่แล้ว ขณะที่แดนกลางวีรเทพผมว่าวันนี้ก็ตัดบอลสวยๆจ่ายบอลโอเคแต่บอล หลังลายไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ฟอร์มมาตรฐานอยู่ส่วนพีรดลผมว่าอาจจะยังต้องปรับในหลายๆจังหวะก็มีช่วงดีแล้วก็มีช่วงที่ต้องปรับบ้าง แต่ถ้าเกิดพูดถึงมาตรฐานพีรดลกับพี่ตังพี่ตังยังสูงกว่าอย่างชัดเจนนะดูจากสไตล์การเล่นพี่เจชนาธิป ผมว่ามาตรฐานเขายังคงสูงนะลูกนี้เขาก็มีจังหวะจ่ายสวยๆหลายต่อหลายครั้งจังหวะ surprise play จังหวะทำชิ่งหนึ่งสองทะลุช่องก็ยังโอเคอยู่แหละมาตรฐานยังสูงครับพี่เจชนาธิปสมน้ำมันตาคมแต่จังหวะ ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ต้องยอมแล้วว่าติดเซฟผู้รักษาประตูด้วยแต่สุพนัทโอเค สุภโชคเหมือนว่าความมั่นใจจะยังไม่กลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังต้องใช้เวลาส่วนสุภชัย จังหวะในกรอบเขตโทษบอลยังไม่ค่อยถึงเขาเท่าไหร่นะเออก็ก็อาจจะยังไม่ได้ยิงประตูยังไม่ได้เฉิดฉายเท่าอยู่ในไทยลีกนะครับ ก็ถือว่าแต่ละคนก็เอาจริงๆรูปเกมดีแต่อย่างที่บอกครับนี่คือมาตรฐานเอเชียครับต้องไปแก้ไขเลยครับจังหวะจบ แล้วก็อาจจะมีหลายจังหวะที่อาจจะเล่นเยอะจนเกินไปแต่แต่ก็จะดูจริงๆทรงมันก็ดีนะแต่แค่ว่าสกอร์มันไม่ได้ครับและอย่างที่บอกว่ามาตรฐานเอเชียเมื่อเราไม่คมเราโดนลงโทษก็หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของมาโนโพกิ้งแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายที่เราแพ้ซีเรียไปหนึ่งต่อสามนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในเกมนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยคิดว่าไทยเราต้องปรับในจุดไหนเรียกได้ว่ามีอีกหลายจุดที่ต้องปรับจริงๆนะครับหวังว่าจะดีขึ้นแล้วกันหลังจากนี้นะครับเป็นเกมที่ทำให้เราตาสว่างว่ากับมาตรฐานเอเชียเราต้องดีกว่านี้ถึงแม้ตัวผู้เล่นเราจะดีแล้วแต่ เรื่องของจังหวะในเกม finishing ต้องดีกว่านี้แล้วกันนะครับอ่ะให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับหวังว่าจะกลับมาได้ในเกมเจอกับ ยู เอ อี นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ Channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ